ผมได้ลองไปเล่นชั่วโมงการตีบอสของลูเกียที่ยูเนียนมอลล์เพราะว่าภายในสัปดาห์นั้นวันอาทิตย์จะเป็นกิจกรรมการตีบอสของดีอันกาแล้วก็เพาเกียในร่าง Origin Form แล้วยูเนียนมอลล์เนี่ยเป็นที่ที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ว่าผมรู้มาว่ามันมียิมติดกันมากถึง 9 ยิมเลย ผมก็เลยถือโอกาสที่จะใช้ชั่วโมงการตีบอสประจำวันพุธตั้งแต่เวลา 6 โมงถึง 1 ทุ่มเพื่อเป็นการ survey ว่าที่ยูเนียนมอลล์นี้เนี่ยมันมีคนเล่นเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าอย่างน้อยๆก็มาดูว่า 1 ชั่วโมงที่ผมมาเล่น Raid Hour ที่นี่เนี่ยผมจะได้ตีลูเกียทั้งหมดกี่ตัวกันแน่ แต่ว่าตอนนี้ทางร้าน Double P Shop เขามีบริการเติมเกม Pokemon Go ที่เติมแล้วถูกกว่าเติมเองตรงๆแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็สามารถแคปหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้แล้วก็เอาไปแจ้งที่ร้านทางเพจได้เลยนะครับ วันนี้ผมกะจะไป survey ดูที่ยูเนียนมอลล์แถวแถวบ้านผมนะ พอดีว่าแถวบ้านผมมันไม่ได้ไกลจากยูเนียนมอลล์มากขนาดนั้น ก็เห็นว่ายิมมันเท่าที่ผมดูนะมันมียิมอยู่ประมาณตั้ง 9 ยิมอ่ะค่อนข้างเยอะกว่าสยามอีกแต่ผมแค่ไม่มั่นใจว่าคนเนี่ยจะไปเล่นที่นั่นมากน้อยแค่ไหนไงคือถ้าไปสยามมันมีคนเล่นแน่ๆไงแต่ผมไม่มั่นใจว่าที่ยูเนียนมอลล์มันจะมีคนเล่นเยอะแค่ไหน วันนี้ก็จะลองไปดูว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ลูเกียยังมีคนตีเพราะฉะนั้นเดียก้าพอเกียวันอาทิตย์เนี้ยยังไงก็ต้องมีคนตีแน่นอนเพราะว่าเดียนก้าพอเกียผมกะจะไปเล่นที่ยูเนียนมอลล์เหมือนกันเลย โอเคมาถึงยูเนียนมอลล์แล้วคือเพิ่งมาครั้งแรกอ่ะก็ยิมเยอะจริงนะยิมที่เนี่ยผมลองนับแล้วมันมีอยู่ทั้งหมด 9 ยิมที่มันติดกันเว้ยแล้วคือตอนเนี้ยมันเป็นเวลา5โมง16นาที Raid Hour มันจะเกิด6โมงใช่ปะมันมีไข่แทรกไปแล้วฟองนึงเนี่ยไอ้ไข่ชมพูที่มันขึ้นอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าวันเนี้ยผมกะตีแค่สัก 7 ตัวขึ้นไปก็พอแล้วคือลูเกียมันเป็นโปเกมอนในตำนานใน gen ที่ 2 ที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะเพราะว่าใน gen ที่2มันจะมีไลโคเอนเต้โซยคูนใช่ป่ะแล้วก็เทพใหญ่ 2 ตัวลูเกียกับโฮโออ่ะลูเกียเป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะหลายคนอาจจะถามเฮ้ยแล้วเซเลบี้ล่ะพี่เซเลบี้มันไม่ใช่โปเกมอนในตำนานนะเว้ยเซเลบี้มันเป็นโปเกมอนมายาก็คือตำแหน่งเดียวกับมิวใน gen 1เลยมิวมันก็เป็นโปเกมอนมายาเหมือนกันนะเทพใหญ่ใน gen 1อ่ะมีแค่มิวทูตัวเดียว ซึ่งอีก 2 นาทีเนี่ยมันจะมีไข่ที่หลุด QC มาไม่ใช่หลุด QC หรอกมันก็คือเกิดตามปกติแหละแต่ว่าตอน Raid Hour อ่ะ Raid Hour มันคือเกิดขึ้นมาเป็นตัวเลยนะมันจะไม่ขึ้นเป็นฟองมันจะขึ้นเป็นตัวเลย ซึ่งมันจะเกิด6โมง1รอบแล้วก็ตอน6โมงครึ่งมั้งใช่6โมงครึ่งอีกรอบนึง เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเกิดว่าผมอยู่ยาวเนี่ยทั้งหมดนะตอนนี้มันมี 9 ยิมใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันเกิดทุกเสาร์อ่ะ8เสาร์จะตีได้ทั้งหมด 16 ตัว แต่ 16 ตัวผมคงไม่ตีเยอะขนาดนั้นหรอก เต็มที่ผมก็คงสัก 10 ตัวก็พอ แต่ว่าคือจริงๆอ่ะยิมที่เนี่ยมันเยอะกว่าสยามก็จริงนะ ก็มาดูกันว่าไอ้ลูเกียที่มันเกิดเนี่ยอีก 1 นาทีเนี่ยจะมีคนตีหรือเปล่า มันเป็นอย่างเดียวเลยนะที่ผมกลัว เพราะว่าวันนี้จะมา survey ดูไงว่าเดียนก้าเพาเกียเนี่ยที่ผมคิดจะมาเล่นที่นี่ในวันอาทิตย์นะ มันจะดีหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยมันมีคนตี แสดงว่าวันอาทิตย์อะผมก็ไม่ต้องไปไกลถึงสยามแล้วไง เพราะว่าที่เนี่ยมันอยู่ MRT พหลโยธินเอง ซึ่งมันไม่ได้ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ผมมีบัตรเขียวอยู่ทั้งหมด 175 ใบ แล้วบัตรส้มอะผมมี 2 ใบ เพราะว่าเมื่อวานอะผมยังไม่ได้ใช้นะ เพราะฉะนั้นเหมือนตอนนี้ผมมีบัตรอยู่ทั้งหมด 177 ใบถ้าเกิดว่าสมมติมีคนตีเยอะจริงๆนะก็อาจจะตีแบบ max เลยก็ได้อาจจะ 18 ตัวไปเลย ลูเกียมันเป็นตัวที่ผมชอบไงอยากได้ IV 100 ลูเกีย ตอนนี้ลูเกียที่ผมมีดีสุดน่าจะ IV 96 นะ มาลูเกียจะเกิดแล้วลูเกียเกิดแล้ว มาแต่ว่ามาดูกันว่าจะมีคนตีเปล่า อย่าบอกนะไม่มีใครตีอ่ะเข้าไปก่อนนี่มีคนตี2คนเห็นไหมเมื่อกี้ผมเห็นนะมี2คนเนี่ย3คนแล้วนี่อ่ะผมจัดทีมมาตีลูเกียแล้วก็จะเป็นเมกาบังกีฬาแพ้มืดแพ้ผีแพ้สายฟ้าแพ้น้ำแข็งโอเค16คนโอเคชิวละโอ้20คนโอ้ย happy แล้ว happy แล้วแสดงว่าคนเล่นเยอะอยู่นะเนี่ยถ้าเต็ม20คนได้อะก็หวังว่าคนที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยก็จะตีช่วง raid hour กันต่อด้วยนะครับอุ้ยมีคนมีโดไซดอน shiny ด้วยอ่ะเฮ้ยห้องนี้ดูดีอยู่นะมีซามาเซนต้ามีเลิฟโทรัสกันด้วยอย่างนี้ผมก็สบายใจแล้วว่าผมไม่ต้องหยิบมือถืออีกเครื่องหนึ่งมาเล่นเพราะดีว่าผมพกมือถือมา2เครื่องไงคือพกมาอีกเครื่องหนึ่งเพื่อที่จะได้ทำ quest ปาร์ตี้นะเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงกิจกรรมของสหายแสนสบายไงมันก็เลยมี quest ที่มันจะได้ไอ้ควักคาเดชูมิอ่ะไอ้ตัวหนูอ่ะไอ้หนูครอบครัว gen 9อ่ะก็เลยพกมาทำ quest ด้วยแต่ว่าผมคิดว่าถ้าไม่มีคนเล่นอ่ะก็อาจจะต้องเอา2 ID มาช่วยกันตีหน่อยนะแต่ว่าดูทรงและจากคนเล่นนะไม่น่าจะต้องเล่น2 ID น่าจะเล่น ID เดียวก็พอมาอุ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ดู CP เลยแต่คนดูแอร์เพจแล้วนะเมื่อกี้ตอนนี้มัน boost อากาศหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่ boost อากาศมันจะ2115 IV 100แล้วก็ลุ้นใช้นิ้วว่าจะได้สีชมพูเปล่ามา ไม่ได้ว่ะอุ้ย boost อากาศว่ะ2580มันเยอะไหมอ่ะอย่างน้อยๆลูเกียที่มารอบนี้นะขอ IV 98 ก็ได้แต่ถ้า100ไปเลยก็ดีเหมือนกันนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จับค่อนข้างยากนะคือไม่ใช่ว่ามันยากเพราะว่าวงมันเล็กหรือมันอะไรนะมันยากเพราะว่าตัวมันล็อกวงไม่ได้เว้ยคือล็อกได้ไม่ 100% อ่ะเพราะว่าทุกครั้งเวลาเราล็อกบอลใช่ป่ะเนี่ยเราล็อกบอลปุ๊บอ่ะแล้วพอมันตีอ่ะเราจะใช้เทคนิคว่าตีมาปุ๊บแล้วจังหวะที่มันตีก็คือปาบอลเข้าไปใช่ป่ะแต่ลูเกียจังหวะที่มันตีมาวงมันกลับมาไวกว่าเว้ยเพราะฉะนั้นอ่ะจังหวะที่วงจับอ่ะมันกลับมามันเลยทำให้วงมันไม่นิ่งไงเป็นตัวที่ล็อกบอลแบบไม่ได้ 100% ขนาดเอาปลาไม่เข้าวงด้วยโอเค10ลูกสุดท้ายใช้เบอร์รี่ทองก็ได้ตัวนี้รู้สึกนิ่งสงบเยอะเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าลูเกียจับง่ายไหมหมายถึงว่าปลาเข้าวงง่ายไหมอ่ะปลาวงเข้าวงง่ายโอ้ยเบอร์รี่ทองแล้วจับสิเลย ไอ้โฉ2ดาวไปแสดงว่ามันต้อง 2,600 ขึ้นไปแน่ๆเลย IV 100เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนว่า IV 100ลูเกียถ้า boost อากาศมันเท่าไหร่โอเคเช็ค IV มาแล้วต้อง CP 2645อุ้ยไข่ฟักแล้วก็ไข่ฟักตอนนี้อย่าเพิ่งรีบหมุนเสานะเพราะว่าต้องเก็บไข่7กิโลเพราะไข่7กิโลช่วงนี้มันได้ไออะไรนะยูกิฮามิอ่ะคือตอนนี้ไข่7กิโลอ่ะมันมี2ตัวที่ผมอยากได้มากคือยูกิฮามิแล้วก็คาโบโอเคแต่อย่างน้อยผมสบายใจแล้วว่าเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีคนมาช่วยผมตีลูเกียแน่นอนเพราะเมื่อกี้ตียังเต็ม20คนเลยเพราะฉะนั้นนะคนที่มาตีกับผมด้วยเมื่อกี้น่าจะรอช่วงเวลาให้ถึง raid hour เหมือนกันนะก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงโอเคก็เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีครับอีกไม่เกิน1นาทีมันจะเกิดแล้ว รอมาตั้งนานคือ รอมาเกินครึ่งชั่วโมงอ่ะรอมาเกือบ40นาทีอ่ะ <laughs> ผมจะหลับแล้วอ่ะดูตาดิอย่าเพิ่งหลับต้องเตือนกันอีกแป๊บนึงลูเกียจะเกิดแล้วต้องรีบตีตามเขาให้ทันเลยนะเพราะว่าคนอ่ะผมเชื่อว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเท่าที่ผมเห็นอ่ะคือตีห้องแรกเสร็จปุ๊บอ่ะมันเต็มแค่ห้องแรกเท่านั้นไงห้องหลังจากนั้นอ่ะคนก็แบบมันจะทรงๆอยู่ประมาณ10กว่าคนถึงแบบเกือบ10คนตลอดเลยเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนอ่ะมันไม่ได้เต็มตลอดเหมือนกับสยาม ลูเกียไปไหนอะผมมาถูกวันใช่ไหมเนี่ยวันนี้วันพุธวันนี้วันพุธเลนเอาถูกแล้วนี่ฮัลโหลลูเกียลูเกียไปใส่เดี๋ยวนะผมออกเกมเข้าใหม่แป๊บนึงทำไมลูเกียมันไม่เกิดวะปึ๊บเข้ามาแล้วลูเกียเต็มยิม นี่แหละสิ่งที่มันควรจะเป็นโอเคโอเคต้องรีบตามเขาเข้าไปให้ทัน นะมาตัวที่2ของวันคนก็ไม่ได้เต็มห้องขนาดนั้นเห็นปะยังเป็น6คนอ่ะเผลอๆผมว่าห้องแรกอ่ะเต็มไปแล้วด้วยอุ้ย ไอ้บังกีฬาไอ้ที่ตีไปรอบแรกยังไม่ได้ชุบอีกเหรอเนี่ยก็ใครที่ดูวิดีโอนี้แล้วอยู่แถวนี้ก็มาเล่นกันได้นะแถว MRT พหลโยธินคือออกสถานีมาเจอห้างเลยอ่ะตั้ง9ยิมเลยนะเว้ยเยอะกว่าสยามอีกสยามมันมีกระจุกกันอยู่แค่แบบ 4-5 ยิมตรงนี้กระจุกตั้ง9ยิมเนี่ยเอ้ยแต่ว่าคนก็เข้ามาเยอะอยู่นะตอนนี้16คนละตีตัวที่2ลงแล้วสุดท้ายห้องนี้มันก็เต็ม20เหมือนเดิมแค่มันอาจจะรอนานนิดนึงคือเวลารอห้องเกือบหมดอ่ะมันค่อยมาเต็ม20คนที่หลังอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดู CP อีกแล้วถ้ามันยังบูทอากาศอยู่ก็ต้อง2 6 4 5แต่ขอชมพู ใหม่ว่ะสีฟ้าว่ะอ๋อไม่บูทอากาศด้วยถ้าไม่บูทอากาศก็2 1 1 5ใช้เบอร์รี่ทองไปเลยแล้วกันต้องรีบๆจับมันจะได้ตามคนอื่นเขาไม่ทันไงมันจะได้แบบรีบตีห้องต่อไปไวๆเลยเพราะว่ากลัวตามคนอื่นเขาไม่ทันอ่ะไม่ยอมใช้เบอร์รี่ทองเพราะว่าอยากรีบตีเลยเนี่ยปกติจะใช้สับปะรดอย่างเดียวแต่ว่าสับปะรดก็คิดว่าจะเก็บไปใช้วันอาทิตย์เยอะๆเหมือนกันนะยิ่งไอออริจินเดียนก้าพาวเกียไอ2ตัวนั้นอ่ะต้องการ candy มากๆเพราะว่ามันเป็น2ตัวที่ต้องใช้ Adventure Effect ไง Excellent หมุนเบอร์รี่ทองมันก็เราก็เต็มที่ได้แค่นี้ในฐานะเทรนเนอร์แต่ว่าถ้ามันจะไม่ติดให้มันก็คือไม่ติดอะ Excellent เบอร์รี่ทองหมุนนี่ก็คือจับโหดสุดในเกมแล้วนะมันไม่มีวิธีอื่นที่จับง่ายกว่านี้แล้วนะมากกว่านี้ก็ Master Ball แล้วนะคือไม่อยากเสียเวลาไงอยากตีให้ได้เยอะๆไงอยากหาตัวสีชมพูอะไม่รู้ว่าคนเขาไปเล่นกันชั้นไหนกันนะจริงๆอะในเกมอะคนก็เห็นเล่นกันเยอะอยู่หรือว่ามันชอบกินสับปะรดวะให้เบอร์รี่ทองทุกลูกแล้วมันไม่ยอมติดสักที คือติดแล้วคือต้องวนก่อนเว้ยถ้าลูกเมื่อกี้ไม่ติดอะผมคิดจะให้สับปะรดจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่กดพี่ยิ้มโอ้ยยิ้มแม่งกระจุกเกินแล้วมันก็กดไม่โดนอันนี้12คนอุ้ยเวลาคงจะหมดโอเคกดเกือบไม่ทันรอไม่นานด้วยเพราะเข้ามาตอนห้องมันเหลือแค่10กว่าวิโอเคตัวที่3จริงๆมันเป็นตัวที่2จากเลดเอานะแต่ว่าเป็นตัวที่3ของวันนี้เอาอีกแล้วไม่ได้ดู CP อีกแล้วแต่อย่างน้อยขอชมพูเพิ่มได้ไหมมา โอ้โหแล้ว IV ก็ไม่ได้ต่างกับเมื่อกี้เยอะขนาดนั้นเลยแต่ว่าวงจับลูเกียชอบมากเลยวงกว้างๆทั้งโฮโอทั้งลูเกียเลยนะไอเทพ gen 2อ่ะวงแบบ Excellent คือกว้างมากแต่โฮโออ่ะมันจะจับง่ายกว่าหน่อยไงเพราะว่ามันไม่ได้ตีลังกาหมุนยาวเหมือนกับลูเกียขนาดนั้นอ่ะแล้วรู้สึกว่าได้เบอร์รี่ทองมาจากการตีห้องนี้น้อยมากเลยเบอร์รี่ทองรู้สึกแทบไม่ได้เลยเนี่ยคือกะว่ามาตีบอส5ดาวเนี่ยกะว่าจะทำให้เบอร์รี่ทองใน ID เพิ่มนะสงสัยมันจะลดว่ะอาจจะไม่เพิ่มตีลังกานั่นแหละแล้ววงก็ขยับนิดนึงเนี่ยเห็นปะสังเกตวงปะตอนที่วงมันกลับมาตอนให้จับอะวงมันจะขยับลงนิดนึงอะมันจะแบบไม่ได้หยุดนิ่งเหมือนกับบอสตัวอื่นไง จากอุ๊ยโหยเดี๋ยวนะตีลังกาติดกันไวเกิน โอเคตัวต่อไปตัวไหนเขาตีตัวไหนกันนะตัวนี้เหรอเนี่ยเห็นปะยิมอื่นเขาก็เริ่มไม่ค่อยเข้ากันแล้วอะเอา แม่งเอ้ยตรงนั้นต้องเดินไปอีกตรงนี้ถึงอยู่ตรงนี้ถึงอยู่โอเค4คนไง6คนแล้วคือต้องบอกว่าลูเกียมันเป็นตัวที่ในแง่ใช้งานนะมันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะถามว่ามันไม่เก่งไหมมันก็เก่งระดับนึงแหละแต่ว่ามันไม่ใช่แบบตัว top top ของเกมอะเพราะว่ามันเป็นธาตุพลังจิตกับบินใช่ปะแต่ถ้าพลังจิตอะมันก็มี Shadow มิวทูอยู่แล้วนี่ขนาดมิวทูยังไม่มีร่าง Mega นะแล้วก็ธาตุบินก็เป็นเมกาเรโคซ่าไงที่เก่งสุดอะแล้วก็เฮ้ยเมื่อกี้ 2090 อยู่เมื่อกี้ติด 2090 น่าจะ IV 90 ขึ้นอยู่นะตัวนี้ IV ดีสุดแล้วตั้งแต่เล่นมาวันนี้แต่ว่าถ้าเป็นชมพูก็จะดีมากถ้าชมพูนะถ้าชมพูมันจะดีมากมา เฮ้ยชมพูว่ะชมพู91เพราะฉะนั้นก็เอานี่ไปเลยเบอร์รี่เงินทำไมผมถึงให้เบอร์รี่เงินถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่นะตัวที่เป็น shiny ของ Legendary อ่ะมันติด 100% นะปาไปเลยไม่ต้องพยายามเม้มอะไรทั้งนั้นอ่ะยังไงมันติดลูกแรกแน่นอน1 2 3เห็นไหมติดง่ายๆแล้วก็ถ้าใช้เบอร์รี่เงินอ่ะมันจะได้ candy ไปทั้งหมด9เม็ดเพราะว่าผม Mega ด้วยโอเค IV เท่าไหร่น่าจะ90ไม่ถึงว่าหายไป6 IV 9 87ได้ shiny มาตัวหนึ่งก็โอเคประสบความสำเร็จไหนดูซิมีใครตีเพิ่มก่อนนี่เสาใกล้ๆเสาใกล้ๆอย่างน้อยได้ shiny มาตัวหนึ่งผมพอใจแล้วทุกครั้งที่ผมเข้าห้องน้อยๆที่เนี่ยพอจะถึงเวลาที่เข้าหน้าตีบอสอะมันจะเกือบ20คนทุกครั้งเหมือนกันนะที่ผมเข้ามาแล้วคนมันน้อยอย่างตอนเนี้ยเพราะว่าเขาอะไอห้องเมื่อกี้คือเขายังจับกันไม่เสร็จเว้ยเนี่ยเห็นปะเริ่มเวลาผ่านไปคนมันก็ค่อยๆเริ่มเยอะขึ้นแล้วโอ้เอาจริงนะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ shiny แต่ว่ามันขึ้นแบบ 2,100 นะโอ้โห จะดีมาก CP 2091 อ่ะมันยังไม่ถึง IV 91 อีกเหรอเหลืออีก20 กว่าวิเนี่ยก็เนี่ยขึ้นมา13 คนแล้วแสดงว่าคนที่เข้ามาช้าๆนี่คือเขากำลังจับตัวเมื่อกี้กันอยู่แต่ผมจับไว้ไงพอดี shiny ไง shiny แล้วมันจับติดลูกแรก IV 2,100 ป่ะ 2,100 เหอะขอโอ้โหไม่ถึงว่ะ81โอ้ยมันก็เกาะอยู่ประมาณ80 90 อยู่อย่างนี้ตลอดเลยแต่ shiny อีกตัวป่ะผม shiny อีกสักตัว ไม่ได้คือมี shiny เยอะๆมันก็รู้สึกสบายใจนี่นะรอบนี้ใช้สับปะรดบ้างแล้วกันเพราะรู้สึกว่าวันนี้ก็ตีได้หลายตัวแล้วโอเคติดแล้วถ้าไม่หลุดสักตัวก็โอเคนะอย่างน้อย Legendary ก็ไม่อยากให้มันหลุดสักตัวใครตีตัวไหนอีกไหมรอบนี้ไม่น่ามีใครตีนะเดี๋ยวนะทำไมมันมีไข่แทรกขึ้นเยอะจังอะผมเพิ่งสังเกตมีเมกาเดนริวแล้วก็มีตัวเล็กตัวน้อยอีก2ตัวเคลูเกียตัวนู้นไม่มีใครตีเนาะสงสัยเขาตีกันไปแล้วมั้งวันนี้ตีไป5ตัวผมคิดอยู่เนี่ยว่าอีก10นาทีอะมันจะได้ตีอีกชุดหนึ่งแต่ไหนๆมาแล้วอะรอตีอีกสัก 2-3 ตัวก็ได้เนี่ยวันนี้ตีไป5ตัวได้ shiny มา1จริงๆก็คุ้มแล้วแต่ว่ามันยังไม่มี 2,100 สักตัวเลยอยากได้ CP 2,100 สักตัวเพราะว่ามันจะได้ IV ดีๆไงอย่างนั้นเอาเป็นว่าอีก10นาทีเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งละกันรอบใหม่เกิดแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าคนมันจะน้อยลงแล้วเนี่ยโอ้ยเอาพอพูดว่าคนน้อยลงปุ๊บแม่งดีจาก13ไป20เลยโอ้ยขอโทษคนเยอะก็ได้โอ้แซวนี้แซวหน่อยไม่ได้เลยแล้วทำไมพอเข้ามาแล้วมันเหลือแค่18คนเนี่ยเฮ้ยอย่างน้อยวันนี้ก่อนกลับบ้านขอ 2,100 สักตัวได้ไหมอ่ะคือมันหาล้างร้อยไม่ได้จริงๆว่ะลูเกียที่ได้เคยได้ Shadow อ่ะก็ยังไม่เคยมีตัวไหนที่ล้างเราได้ร้อยเหมือนกันนะมีแต่ตัวล้างเราได้ 96 มั้งถ้าจำไม่ผิดดีสุดลูเกีย Shadow ที่ได้แต่ว่าลูเกีย Shadow ตอนนั้นที่ได้อะโชคดีเหมือนกันนะเพราะว่าผมตีตัวแรกแล้วก็ได้ shiny Shadow เลย2115เถอะนะ212โอ้โห หรือว่าผมขอเยอะไปวะยิ่งขอแม่งยิ่งไม่ให้อะ2044เลยอะโอ้โหแต่ชมพูไหมชมพู ใช่เอาสับปะรดไปก็พอแล้วกันนะอุ้ยทำไมรู้สึกว่าพอมันมืดๆแล้วว่าตาลูเกียมันสว่างสว่างตัวมันมืดตามบรรยากาศฉากจับด้านหลังเลยแต่ว่าตามันรู้สึกดูสว่างสว่างเบอร์รี่ทองก็ได้10ลูกสุดท้ายแล้วเฮ้ยให้เบอร์รี่ทองแล้วติดเลยเว้ยสงสัยมันเริ่มชอบเบอร์รี่ทองแล้ว2ดาวแน่ๆนี่หรือว่าเขาไม่ตีกันแล้วว่ะเกิดเรียงกัน3ตัวเลยแต่ว่าไม่มีใครตีอ่ะเดี๋ยวผมนั่งรออีกสักพักแล้วกันถ้าไม่มีใครตีก็ตัวเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายเนาะนี่อ่ะเข้าไปสักอันหนึ่งเอ้ยนี่ไงมีคนนึงอยู่นี่ไงเราเข้าไปเป็นเพื่อนเขานี่ให้เห็นว่านี่มี2คนนะ4คนก็น่าจะไหวนะเลเวลแต่ละคนก็เยอะอยู่นะ43 44ถ้าขออีกสักคนหนึ่งอ่ะคือน่าจะลงแน่ๆแล้วโอเค7คนลงชัวร์ๆตีตัวนี้เสร็จตัวต่อไปน่าจะเป็นตัวสุดท้ายผมแล้วนะถ้ามีคนตีนะแต่ว่าถ้าไม่มีคนตีก็ตัวนี้อาจจะเป็นตัวสุดท้ายก็ได้คือตอนแรกที่บอกว่าคนน่าจะน้อยอ่ะสรุปห้องนี้20 คนเหมือนเดิม แต่ว่าคนมันค่อยๆขึ้นมาไงแบบว่า10วิขึ้นมาสักแบบ 2-3 คนอะไรเงี้ยขึ้นมาเรื่อยๆจนแม่งสุดท้ายก็คือเต็ม20 คนเหมือนเดิมแสดงว่าคนก็ยังเล่นกันยาวนะจะได้ shiny เพิ่มอัพเป่าแต่ว่าถ้าวันนี้ได้ shiny 2ตัวคือโชคดีมากเลยนะเพราะว่า shiny มัน rate 1ใน20อ่ะโอ้ยไม่ได้เพิ่มโอ้โหแล้วแม่ง80แล้วได้80ไปกี่ตัวแล้วเนี่ยโอเคเพราะฉะนั้นผมเข้าใจแล้วว่าคนอื่นเขาจับกันช้าใช่ไหมผมจะได้ให้สับปะรดได้แบบชิลๆแบบไม่ต้องรีบมากไม่ต้องรีบใช้เบอร์รี่ทองเปลือง แต่อ้าวโหพอบอกไม่ต้องรีบมากแม่งรีบติดที่เดอะเข้าแคสได้เลยนะมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่าน่าจะนั่งรอได้อีกสักพักหนึ่งรอให้คนเข้าคนน่าจะตีต่อแหละเขาน่าจะจับไอ้จากเสาเมื่อกี้อยู่อ่ะเริ่มแล้ว1คนแล้วตรงนี้เอาทำไมแยกกันนะรวมๆกันหน่อยเอ้ย1คนตรงนั้นมาเสานี้ไหมตรงนี้เขา2คนแล้วนะนี่ตรงนี้เขา3คนแล้วนะเอาตรงนั้นไป3คนแล้วเอาแม่งแยกกันเอาอันนี้มา4ละอันนี้มา3อ่ะงั้นผมไปฝั่งนี้แล้วกันแล้วเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะแต่ละคนนะชอบโฮโอหรือว่าลูเกียกันมากกว่าถ้าเป็นเอาแค่แบบเรื่องดีไซน์อย่างเดียวอ่ะผมชอบลูเกียมากกว่าเว้ยรู้สึกว่าลูเกียแม่งแบบดูดุดันกว่าแล้วก็ผมชอบความแบบสีเรียบของมันนะมันมีแค่สีน้ำเงินกับสีขาวไงแต่โฮโออ่ะเห็นมีคนแซวเหมือนกันนะว่าโฮโออ่ะได้รับสมญานามว่าเป็นโปเกมอนแห่งสายรุ้งเว้ยซึ่งสายรุ้งมันมี7สีเว้ยแต่ว่าถ้ามานับดีๆอ่ะสีโฮโออ่ะทั้งตัวมันมีแค่4สีเองคือมีสีขาวสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนี่เห็นป่ะเนี่ยเข้ามา11คนแล้วก็ยังตีลงชิวๆเพราะว่านานๆทีมายูเนี่ยนมอลล์ประทับใจอยู่นะถือว่าคนเล่นก็มีเรื่อยๆตอนแรกผมนึกว่าอาจจะแบบเล่นกันรอบแรกแล้วก็กลับกันหมดอะแต่ว่ารอบ2คนก็ยังเล่นกันเรื่อยๆนะคือเราต้องค่อยๆตามเขาอะเพราะว่าอย่างสยามเนี่ยกดเข้าปุ๊บคือแบบแทบจะแบบ20เต็มทุกครั้งที่เข้าเลยอะ2,100 ตัวแรกแหละตัวเนี้ยหรือว่าผมไม่ควรจะลุ้นมาก เฮ้ยนี่ไง 2,092 เยอะกว่าตัวที่ดีที่สุดที่เป็น shiny อะเยอะขึ้นมาอีก โอ้ย <laughs> นึกว่าจะ shiny อีกแล้วก็ที่เนี่ยรู้สึกว่ามันดีกว่าตรงสยามคือคนมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นไงหมายถึงว่าตามแต่ละชั้นอะที่นี่คือแบบโล่งโล่งโล่งจริงตัวเดดูชั้นที่ผมอยู่เด มันโคตรโล่งอะแล้วคือมันก็รู้สึกไม่ค่อยวุ่นวายอะก็ต้องแลกกลับมาว่าคนเล่นมันก็อาจจะน้อยลงหน่อยอะแต่ก็อย่างน้อยยิมมันเยอะไงยิมเยอะกว่าสยามเยอะเลยนะคือมันก็ไม่ได้เยอะกว่าหรอกเขาเรียกว่าอะไรอะมันกระจุกตัวกันเยอะกว่าเพราะว่าสยามมันจริงๆถ้าเราขยันเดินอะมันจะมีอยู่ประมาณ 12-13 ยิมอะประมาณนี้ที่เนี่ยมันมี9ยิมแต่มันเป็น9ยิมที่แบบแม่งอยู่ติดกันหมดเลยไงคือแทบจะไม่ต้องเดินอะได้9เสาแต่ว่าสยามอะถ้าเราไม่เดินเลยอะมันก็จะได้แค่ประมาณ4หรือ5ยิมแค่นั้นเองแต่ไอตัวเนี้ยคุยมาตั้งนานแล้วมันยังไม่ติดให้สักทีเนี่ยเริ่มให้เบอร์รี่ทองแล้วนะเฮ้ยไม่อยากให้หลุดเด้อ4ลูกสุดท้ายแล้วนะโอเค โอ้ยังไม่หลุดอันนี้น่าจะ IV อุ้ยเฮ้ย IV เยอะอยู่ IV 93เคมามีใครตีอีกไหมเอ้ยเสานั้นมีคนตีเอ้ยแต่ว่าตรงนู้นต้องเดินไปหน่อยวะไม่ไกลไปวะไม่ถึงต้องเดินโอเคถึงแล้วโอ้ยิมนี้18คนเกือบเข้าไม่ทันโอเคตัวนี้ตัวสุดท้ายจริงๆพูดว่าตัวสุดท้ายมา 2-3 ตัวแล้วไม่ยอมกลับบ้านเลยทีนานๆทีออกมาข้างนอกไงเอาแบบเอาคุ้มๆพูดเถอะตัวนี้ตัวสุดท้ายจริงๆตัวสมมติยิมต่อไปยิมสุดท้ายอ่ะมันยังเหลืออีกตัวนึงไงถ้าเกิดว่ามันยังมีคนตีผมว่าผมก็ตีเพิ่มอย่างน้อยๆนะวันนี้มันทำให้ผมสบายใจว่าวันอาทิตย์เนี้ยผมจะได้มาเล่นที่นี่ได้อย่างสบายใจแล้วจะได้แบบไม่ต้องไปไกลถึงสยามเห็นแล้ว CP 80 อีกแล้วเกาะประมาณ 80-90 อย่างเดียวเลยนะวันเนี้ยมาแต่ว่าถ้ามัน 80 แต่ว่ามันได้ตัวสีชมพูมันก็ยังดีนะมา โอ้โห shiny ตัวเดียวก็จริงๆ shiny ตัวเดียวมันก็โอเคแล้วแหละแล้วรู้สึกว่าวันนี้ตัวที่ตีมันไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ด้วยรู้สึกว่าโดนดีดบอลออกไปแค่ประมาณไม่กี่ลูกอะลูกสองลูกจากทุกตัวรู้สึกลูเกียวันนี้แบบรักสงบมากเลยอะหรือมันดึกแล้วหิวข้าวหรือเปล่าลูเกียหิวหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่ผมเริ่มหิวแล้วตอนนี้ <laughs> จะทุ่มหนึ่งแล้ว เดือนนี้นี่เป็นหนึ่งในเดือนที่ผมรู้สึกว่าถ้ามือใหม่เข้ามาตอนนี้นะถือว่าน่าเล่นมากน่าสนใจมาก 2025 เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ช่วงต้นปีอะผมแม่งแบบโคตรไม่ชอบเลยเว้ยเพราะว่ากิจกรรมเกมช่วงนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบมันน่าสนใจมากขนาดนั้นไงแล้วยิ่งแบบกิจกรรมใหญ่แรกของปีก็คือ Go Tour แม่งเป็นกิจกรรมใหญ่ที่ห่วยแตกที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมาเลยนะเว้ย เนี่ยดูดิพอบอกว่าตัวสุดท้ายเนี่ยยิมสุดท้ายมันมีคนตี7คนจะไม่ให้ผมเข้าได้ยังไงอ่ะโอ้ยสรุปวันนี้ตีไปกี่ตัวนี่สรุปตัวเมื่อกี้ก็ตัวสุดท้ายไม่จริงตัวสุดท้ายจริงๆแบบจริงๆและจริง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  shiny ตัวไม่ใช่แล้วโอ้โหแม่ง60ซะด้วยแต่ว่า rate R ของโฮโอผมคงไม่กลับมาตีที่นี่นะเพราะว่าอยากเก็บบัตรไว้หน่อยไงลงทุนกับลูเกียตัวเดียวก็พอแล้วไม่มีตัวอื่นแล้วเนาะตัวนี้อีก5นาทีจะหมดแล้วไม่มีใครเข้าเพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีใครตีแล้วโอเคมาสรุปผลดีกว่าว่ามาที่นี่ยูเนี่ยน มอลล์เนี่ยได้ตีลูเกียไปทั้งหมดกี่ตัววันนี้ผมได้ตีลูเกียไปทั้งหมดที่นี่นะทั้งหมด10ตัวแล้วได้ shiny มา1ตัวก็ rate โอเคนะจริงๆได้ตั้งแต่ตัวที่4ถือว่าโชคดีมากเลยแหละแล้วก็ได้ IV ก็จริงๆถ้าถือว่าเป็น shiny ก็ไม่ได้แย่มากนะได้ IV 87% ยังไม่ได้ IV 100เหมือนเดิมก็เดี๋ยวมารอว่าเมื่อไหร่ผมจะได้ IV 100นะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ดูวิดีโอตัวนี้มาจนถึงตอนนี้เดี๋ยวรอคลิปต่อไปเลยลาเดียนกาพาวเกียว่าดูว่าไอ้2ตัวนี้เนี่ยผมจะได้ IV 100บ้างหรือเปล่าเฮ้ย2คนนั้นหยุดเลยนะผมไม่ตีเพิ่มแล้วนะ